เพชรดำ เพชรดำใหญ่ มาเยี่ยมลูกของแม่บุญหลาย ลูกของแม่บุญหลาย สี่เหมียว สีทองสอง สีลายเหมือนแม่หนึ่ง สีดำหนึ่งครับ <laughs> กินนมกันใหญ่เลย กินนมกันใหญ่เลย วันนี้กินนมกันใหญ่เลย จุ๊บจับ จุ๊บจับ อร่อยอร่อยอยู่หน้ากุฏิหลวงพี่สายัณห์ อยู่ตรงนี้สุขสันต์สบายใจ แม่บุญหลายหาวนอน มาดูลูกของแม่บุญหลายทั้งสี่ ส่วนตัวที่ห้า ลูกแม่บุญหลายเหมียวที่ห้าคือบุญเหลือเฟือ ตอนนี้ไม่อยู่แล้ว บุญเหลือเฟือไปสู่ดวงดาวแล้ว ฝากบอก FC ทุกคนด้วย ช่วยส่งดวงวิญญาณของบุญเหลือเฟือ ที่เข้ามาแบบไม่สมบูรณ์ ตัวเล็กมาก ตอนนี้ท่านจากไปแล้ว ตอนนี้ได้จากไปแล้ว ไปสู่ดวงดาวแล้ว เหลือลูกของแม่บุญหลายที่แท้จริงสี่ตัวเท่านั้น ตอนนี้นอนกินนมอยู่ตรงนี้ บุญเหลือเฟือ กินนมแล้วก็หลับ แล้วก็จากไปอย่างสงบ ขอดวงวิญญาณของบุญเหลือเฟือไปสู่ดวงดาว สู่ภพภูมิที่ดีนั้นเถิด เป็นธรรมดาของสัตว์โลกเนาะ เกิดแก่เจ็บตาย สัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามธรรมดาธรรมชาติของการเกิดแก่เจ็บตาย ตอนนี้หลวงปู่มาที่นี่ เมียวๆ ทั้งหลายก็เดินตามมากันครับ มาให้กำลังใจแม่บุญหลาย ลูกน้อยตัวที่ห้า ที่เขาฝากมาให้แม่บุญหลายดูแลได้จากไปแล้วครับ ก็ขอนำภาพนี้ส่งมาถึงยัง FC พร้อมกับแจ้งข่าวการจากไปของบุญเหลือเฟือ แมวน้อยตัวเล็กสุดได้จากไปอย่างสงบ ขอดวงวิญญาณของบุญเหลือเฟือสู่ภพภูมิที่ดีนั้นเถิด แล้วก็ขออำนวยพรให้กับ FC ทุกคนทุกท่านที่ให้ความรักความเมตตานะน้องเหมียวด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ขอจงพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทุกประการเทอญ สำหรับเหมียวเหมียวชุดนี้ อีก 3 เดือนข้างหน้าก็ต้องได้รับ อีก 2 เดือนข้างหน้า จะได้รับวัคซีน ส่วนชุดที่รับวัคซีนวันนั้น 12 เหมียว ก็จะครบรอบอีกวันที่ 19 นี้ รอบที่ 2 แล้วก็ถ้าว่าท่านใดมีความพร้อม มีจิตเมตตาน้องๆ แมวก็สามารถร่วมสมทบเป็นค่าทำวัคซีน ในรอบที่ 2 นี้ได้ตามแต่ศรัทธา และโอกาสข้างหน้า อีก 2 เดือนข้างหน้าก็ต้องทำหมัน ครบรอบทำหมัน ก็หากว่าท่านใดมีความพร้อมจะร่วมสมทบทุนค่าทำหมันก็สามารถติดต่อหลวงปู่ได้ตามความพร้อมที่มี ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลนี้จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทุกประการเทอญ สาธุ